ตั้งแต่ซื้อรถแม็คโครคันนี้มา ก็มีความสงสัยเหลือเกิน ว่าไอ้รอยคราบดำๆสองปุ่มเนี่ย มันมาจากไหน กูก็เลยเงยหน้าขึ้นไปดูอ๋อ นี่ไง ตัวต้นเหตุลูกยางอะไรก็ไม่รู้ มันทำหน้าที่อะไรก็ไม่รู้ทำไมมันต้องมาแปะอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วมันติดเข้าไปได้ยังไง กูก็เลยสงสัย อ่ะ ในความสงสัยของกู กูก็เลยขอดูสักหน่อย จะดูช่องไหนดีวะ อ่ะ ดูช่องนี้แล้วกันช่องแรก มันดูตรงไหนว่ามันดูไม่ได้ มันมีแผ่นอันนี้กั้นปิดเอาไว้ กูก็เลยดูไม่ได้ กูก็เลยมาพยายามดูส่องดูช่องที่สอง นะ กูก็ยังดูไม่ได้อีก ช่องมันแคบเหลือเกิน กูก็เลยคิดอยู่พักหนึ่ง ทำยังไงนะ ถึงจะดูได้ ก็ลองมาคิด อ๋อนี่ไง ลองส่องดูอีกที นั่นไง กูว่าแล้ว กูเห็นแล้ว อ๋อ มันมีน็อตอีกตัวหนึ่ง เอาไว้ยึดเกาะอยู่ตรงนี้นี่เอง อันนี้มันเรียกว่าลูกยางรอง